สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับ ZENO ครับ ระฆังนะครับปรากฏครั้งแรกใน 1,000 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ ต้นกำเนิดมันก็น่าจะมาจากเอเชียนะครับ ยุคแรกๆนะครับเขาก็อาจจะใช้กันในการติดตามสัตว์เลี้ยงหรือว่าม้าอะไรประมาณนี้นะครับ ให้รู้ว่ามันอยู่ตรงจุดไหนนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับโรงหล่อระฆังที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ ดำเนินธุรกิจมากว่า 1,000 ปีแล้วนะครับ ชื่อของมันก็คือเปอร์โตฟิเซีย ฟอร์เดเลีย มาริเนลีนะครับ เป็นโรงหล่อระฆังที่เก่าแก่ที่สุดของอิตาลีนะครับ ก่อตั้งขึ้นในปีคศ 1339 นะครับ โดยถือเป็นหนึ่งในธุรกิจครอบครัวที่เก่าแก่ที่สุดในอิตาลีนะครับ ที่ตั้งของมันนะครับก็อยู่ในหุบเขาอเพนไนน์นะครับของอิตาลี ในราชอาณาจักรเนเปิลนะครับ หมู่บ้านอาโน ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆของอิตาลีที่มีประชากรเพียง 5,200 คนเท่านั้นนะครับ เขาถูกก่อตั้งโดยพี่น้อง2คนนะครับ ชื่อว่าอาร์เมนโดและพากัว ส่วนนามสกุลของพวกเขาก็คือน่าจะเป็นมาริเนลลี่นะครับ พวกเขาสร้างระฆังได้ถึง 50 ใบต่อปีนะครับ ปัจจุบันนะครับบริษัทนี้มีพนักงานถึง 12 คน ก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะครับผม เพราะว่าเขาเป็นธุรกิจแบบครัวเรือนนะครับ ครอบครัวของมาริเนลลี่นะครับในอิตาลีทำระฆังมาแล้วประมาณ 26 รุ่นแล้วนะครับ ระฆังที่โดดเด่นที่พวกเขาสร้างก็คือระฆังแขวนนะครับภายในหอระฆังของหอเมืองเอ็นปิซ่านะครับ ซึ่งระฆังนี้นะครับมันมีน้ำหนักถึง 600 กิโลกรัม หรือ 1,300 ปอนด์เลยนะครับ สร้างขึ้นเพื่อทดแทนระฆังเก่าที่ถูกทำลายจากสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ในปีคศ 1924 นะครับ พระสมเด็จพระสันตะปาปาโอที่ 11 นะครับ ได้มาเยี่ยมชมและให้พรก่อนที่พวกเขาจะหล่อระฆังด้วยนะครับ ในการที่จะเป็นผู้ผลิตระฆังที่ยอดเยี่ยมนะครับ คุณจำเป็นต้องมีความรู้ทางคณิตศาสตร์ เคมี ฟิสิกส์ และดนตรีด้วยนะครับ พระสันตะปาปาได้กล่าวไว้นะครับ และอีกหนึ่งชุดระฆังพิเศษสำหรับมาโลเนียในปอมเปอีอีกนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปีการก่อตั้งประเทศอิตาลีนะครับ และยังมีอีกหลายประเทศที่พบระฆังของพวกเขาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในนิวยอร์ก ในกรุงโรม ปักกิ่ง อเมริกาใต้ เกาหลีใต้ พวกเขาก็สามารถทำและส่งออกได้นะครับ และมีอีกเรื่องราวนะครับ เขาบอกว่าในยุคคศ 1700 ถึง 1800 นี่นะครับ เกิดความยากลำบากขึ้นในระดับโลกครับ เช่นโรคระบาดและสงครามโลกนะครับ จากนั้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับโรงหล่อระฆังนี้นะครับได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงจากการทำระฆังนะครับ ถูกบังคับให้ทำเป็นปืนใหญ่แทนนะครับ ทุกคนก็คิดดูนะครับ จากการทำระฆังนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแนวทางตัวเองมาทำเป็นปืนใหญ่ครับ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับ ปู่ย่าตายายของพวกเขานะครับ เก็บเงียบและยังไม่บอกให้กับเขานะครับ เพราะว่ากลัวพวกเขาจะเสียใจนั่นเองนะครับ ส่วนเทคนิคการทำระฆังนะครับ พวกเขายังใช้เทคนิคการหล่อขี้ผึ้งแบบโบราณอยู่นะครับ ซึ่งผู้ก่อตั้งก็ใช้วิธีนี้เกือบเมื่อ1,000 ปีที่แล้วนะครับ ช่างฝีมือใช้ขี้ผึ้งเพื่อถ่ายโอนการออกแบบระฆังไปยังแกนนะครับ ซึ่งประกอบด้วยอิฐที่หุ้มด้วยดินเหนียวนะครับ ซึ่งเล็กกว่าระฆังเล็กน้อยนะครับ ดินเหนียวอีกชั้นนะครับจะถูกนำเข้าไปสร้างเพื่อเป็นระฆังของปลอมนะครับ หลังจากนั้นนะครับขี้ผึ้งที่อยู่ภายในก็จะละลายครับ โดยทิ้งร่องรอยที่พวกเขาแกะสลักและวาดภาพต่างๆ ไว้ทางด้านระฆังข้างในนะครับ ทีนี้พอขี้ผึ้งข้างในละลายแล้วครับ พวกเขาก็จะใช้ทองแดงที่หลอมที่อุณหภูมิสูงประมาณ 1,200 องศาเซลเซียสนะครับ และก็จะถูกเทลงไปในช่องว่างนี้นะครับ จากนั้นก็จะถูกสร้างเป็นระฆังครับ โดยภายหลังนะครับ พวกเขาก็จะแกะออก แล้วมันก็จะได้เป็นระฆังนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทสร้างระฆังที่เก่าแก่มากนะครับ มีอายุยืนยาวมากว่า 1,000 ปีแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ